โอเคท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ EP นี้จะเป็น EP ที่2นะครับเมื่อกี้เนี่ยไอ้หลังตบพี่โคโดโมะไป 7-4 รอบนี้ผมให้ธันวาไป1-1กับพี่โคเลยไหวไหม
ไปครับ
อ่ะแต่ว่าธันวาไม่เล่นหรอกนะครับแต่พี่โอนะโมจะเป็นคนเล่นเองคือตอนเนี้ยเพื่อนผมเนี่ยมันก็อยู่ในดิสอยู่คุณแค่เข้าไปท้าเขาเฉยๆนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยท่านผู้ชมไปกันเลยไอ้โค
อะว่าไงพี่
ไอ้ทันพูดดิทัน
พี่โอพี่1-1กับผมไหมได้ข่าวว่าพี่แพ้ไอ้หลังมา
โอ้โหมึงมาอีกตัวเหรอเนี่ยเฮ้ย
ทำไมพี่อ่อนจังครับแพ้หลังได้แพ้หลังได้ไง
อะไร เฮ้ยมันเหลี่ยมอ่ะน้องมันทำเป็นเน็ตหลุดอ่ะครับธันวา
แต่ผมชนะไอ้หลังได้นะครับ
โอ้โหมันเหลี่ยมพี่อ่ะน้องมันทำเป็นเน็ตหลุดอ่ะเอ็งอย่าเหลี่ยมเหมือนมันนะ
ใช่ครับได้ครับได้ครับ
เอ็งเป็นถึงน้องพี่โออ่ะไม่เอานะน้องอย่าทำตัวเหมือนมันนะไอ้หลังนั่นน่ะเดี๋ยวพี่สักวันเดี๋ยวพี่ตบมันกลับประเทศน้องไอ้นั่นอ่ะ
ครับ ครับสรุปพี่จะเล่นไหมเนี่ย
เออเชิญมาเลยน้องขอเล่นแบบดีๆนะโอเคไหม
พี่เคพี่ ครับครับ
โอเคครับ
ไอ้โคกูฝากมันด้วยนะกูฝากมันหน่อยนะเดี๋ยวกูไปอันนี้ก่อน
เกิดเลยน้องเกิดเลย อุ้ย โอเคพี่ได้พี่
คือมึงอย่าให้เสียหน้านะเมื่อกี้มึงแพ้หลังไอ้หลังมาบอกกูเยาะเย้ยกูใหญ่เลย
มา ไอ้นั่นกองไว้ตรงนั้นแหละแม่งเหลี่ยมอ่ะไอ้นั่นอ่ะ
ใช่เหรอ ไปกูไปละ
โอเคพี่ มา พี่มันไปแล้วกูขออนุญาตทำคลิปตบเด็กเลยแล้วกันนะครับโอเคคนดูวันนี้ผมก็จะมาตบไอ้ธันวานะครับ น้องลุงหนวดนะครับหรือว่าไอ้แก่โอนะครับมาเป็นยังไงไปดู
มาดิพี่มาดิมาดิ
มาดิอย่าร้องนะโดนพี่ยิงอย่าร้องนะ
แดง
แดง มาดิอย่าร้องนะโดนพี่ยิงอย่าร้องนะ แดง
ไม่เป็นไรวิแรกแค่วอร์มวิแรกแค่วอร์ม มาครับมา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 
บะ
ยกขวาแดง
ยกซ้ายมา
มาครับมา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 
บะ ยกซ้ายมา
จอกจอกจังวะพี่
อะไรครับสกอร์ 1-1ครับมึงจะพูดเยอะทำไมครับ
เอาง่ายนะครับพี่สู้ผมไม่ได้หรอก
ได้กูขึ้นเลยกูยิงคำนี้กูขึ้นเลย
มา ตอนนี้ไง
มาดิแดง แดง
ยกขวามา
แดง
ทีเดบอ แดง
แดงเฮ้ยดูเงียดดูเงียด
จะมายังไง
ถ้าดูเงียด
ยกซ้าย ยกขวาแดง
แดง แดง
แบ่งนะพี่แบ่งนะแบ่งนะ
แดง แดงโอ้โหสับดูมากสับดูมาก คือสับดูมากแดง
แดง แบ่งนะพี่แบ่งนะ ยกขวาแดง
แดง แดง แดง
แดง
แดงโอ้โหสับดูมากสับดูมาก คือสับดูมากแดง
แดง แบ่งนะพี่แบ่งนะ บอกเลย7นี้มี 7-1 เอ้ยวินนี้มี 7-1 ครับ ตรงเนี้ย
มากูขออนุญาตเม้มเลยกันมา
ตบ 7-1 อย่าร้องไห้นะครับพี่
อ๋อมันไม่มีหรอกครับเดี๋ยวผมทอเล่นมาผมทอเล่นนะมา
ครับพี่โคแม่ผมเรียกอยู่ผมมานะแป๊บนึง
อ่ะแม่เรียกอ่ะนะ
ใช่ครับ ยังแม่ซื้อเขาบ่
โอเคนะคนดูตอนนี้ก็ ไอ้ธันวานะครับแม่มันเรียกนะครับไม่รู้ว่าเรียกไปทำอะไรนะอาจจะไปทำการบ้านหรือเปล่านะครับ ธันวาดัง เอา ธันวาดัง เอา
ไอพี่ ไอพี่
ไหนบอกแม่เรียกอะน้อง
บอกไปเล่นให้
บอทหรือน้องยิงครับบอทมันยิงหัวได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่เหรอวะแพทใหม่เหรอ
มา อ่ะ เออใช่ บอทใหม่บอทใหม่ไปไงยกขวา
โอเค ลวก เนี่ย
ไปไงยกขวา
โอเค ลวก เนี่ยคือถ้าไม่เหลี่ยมก็ไม่ไหวถ้าไม่เหลี่ยมก็ไม่ไหวมาดิ
เอาพี่
มาดิ ขอญาตทอน
ยกขวา
เฮ้ย เหลี่ยมนะเปิดไกลนะ
ยกขวาครับจังหวะนี้เอ้ยยกซ้าย
แดง
ปิดตาเลยครับปิดตาเลยนะโอ้โห เฮ้ยยิงโดนได้ไงอ่ะ ยกขวาครับจังหวะนี้เอ้ยยกซ้าย
แดง
ปิดตาเลยครับปิดตาเลยนะโอ้โห เฮ้ยยิงโดนได้ไงอ่ะ
มึงปิดตาจริงเหรอครับ
ใช่ครับเมื่อกี้ผมเอาขวดน้ำมาปิดตาเลย
โอ้ไอ้เหี้ยโดนแม่งปิดตายิง
เนี่ยเดี๋ยวผมเล่นสไลด์โชว์เลยสำหรับพี่อ่ะ
เหมือนมึงยิงโดนอะครับนี่สนุกสนายอะครับ
เออไม่เป็นไรผมวางเป้าเป็นอยู่ เรื่องสไลด์อ่ะ วางเป้าเป็นอยู่ครับ แดง
เย้ เย้ เย้
มาครับไอ้แดง
อะไรมากูต่อให้แบบไม่ตั้งไอ้วอลด้วยมากระโดดยิงพออะ
แดง แดง แดง
เอาเฮ้ยไหนเอาไหนบอกสไนอะครับ
เอ้า ก็สไนไงครับพี่เมื่อกี้หูฝาดหรือเปล่าสไนมันน่าจะออกได้นะ บราซิลเหรอครับบราซิลเหรอพี่
โอ้ยไม่โดนได้ไงวะ
เล่นบราซิลเหรอ
ไอ้เหี้ยปืนเก๋ปะเนี่ยปืนกูเนี่ย
โอ้ยแดง แดง
มันแดงอะไรครับยิงยังไม่โดนบอกแดงนี่ไงแดง
โอ้ยแดง แดง
มันแดงอะไรครับยิงยังไม่โดนบอกแดงนี่ไงแดง ธันวาน้อง
อ๋อ
ธันวาน้อง
อะไรพี่
จอก โคตรจอกอ่ะ เล่นได้แค่นี้เหรอครับน้องมาพี่ขออนุญาตทอน44นะครับพี่ขออนุญาตทอนนะ ไหวเปล่า
แดง
ดูสเต็ปพี่ด้วยคือแบบเล่นโคตรพิวยิงโคตรคมเล่นโคตรพิวยิงโคตรคมอ่ะแดง
แดง แดง
แดง
แดง มา
แหว่งอะไรมันแหว่งอะไรยิงยังไม่โดนบอกแหว่งยิงยังไม่โดนบอกแหว่งเลยอะไรอ่ะแดง
หนึ่ง ผมจะนับถึงสามพี่ตุยนะผมนับถึงสามก่อน
แดง แดง
หนึ่ง
แดง
สอง สาม
แดงโอ้ยโอ้ย
สองอยู่ครับสองอยู่สอง
กูแหว่ง
ตัวนี้ไง
แดง
ซ้าย
แล้วกูเทพดีเสิร์ตด้วยกูบอกให้
แบง
ร้องแน่ธันวา ยกขวามา
แดง
ได้แล้วกูเทพดีเสิร์ตเดี๋ยวกูบอกให้ มึงร้องแน่ธันวา ยกขวามา
แดง พี่โคพี่เอาหูไม่ใกล้นะครับ
อะไรเหรอน้อง
จอก
โอ้โหได้นี่แม่งล้อหลอกนะแม่งล้อหลอกผมคืนนะครับได้มันไม่เคยมีใครมาด่าพี่จอกนะพี่บอกให้นะ มาดิมา
หนึ่ง
เฮ้ยอย่าแอบดิพึ่งหน้าหน่อยดี แตก
ว่า
แตก ไหนบอกซองใหม่อ่ะครับ
อ้าวพี่เมื่อกี้เสียงมันจะแตกหรือเปล่าเสียงมันแตกเปล่า
มันแตกอะไรมันขึ้นมึงยิงดีเซิร์ตน้องโอ้โหแม่งเหลี่ยมพอๆกับไอ้ล่างเลยครับเล่นอย่างเงี้ย บอกไว้น้องสกอร์ทอมันน่ากลัว
ถ้าผมชนะเนี่ยพี่จะเจ็บพี่จะนอนไม่หลับไปนะพี่ถ้าผมชนะเนี่ย
แตก
เข็ดไม่จำขอช้ำอีกรอบหรอฮะพี่อะ เข็ดไม่จำขอช้ำอีกรอบหรอพี่ จะเจ็บพี่จะนอนไม่หลับไปนะพี่ถ้าผมชนะ
แดง
เข็ดไม่จำขอช้ำอีกรอบหรอฮะพี่อะ เข็ดไม่จำขอช้ำอีกรอบหรอพี่เอาหูไม่ใกล้นะครับ
อะไรเหรอน้อง
ทั้งจอกทั้งอ่อนเลยพี่อะ
โอ้โห เฮ้ยมึงปากดีจังวะน้องไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้
เข็ดไม่จำขอช้ำอีกรอบอะพี่อะ
โอ้ยเน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตหลุด
เอา
เอ้า